มา คุยกันหน่อยนะครับ อ่าพอดี มีเพื่อนนะครับ คอมเมนต์มาใน Facebook นะครับที่ได้ดู ดูดู อ่าพวกคลิปที่ผมทำ YouTube ไปนะครับ คือรถที่ผมขายเนี่ย รถที่ผมขายรถที่ผมถ่ายเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นรถของผมเองที่ซื้อมา ซื้อมาเองผมไม่ได้ไป ไม่ได้ไปถ่ายตามเต็นท์หรือว่า เดินสายถ่ายอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ นะครับไม่ได้ไม่ไม่ ก็เลยไม่ได้มีแบบบ่อยนักอะไรอย่างเงี้ยก็เดือนหนึ่ง มันแล้วแต่ครับแล้วแต่มีนะครับคราวนี้ผมก็ไม่ได้ไปว่าพวกที่เขาเดิน อ่าเดินสายรีวิวตามเต็นท์ตามแหล่งรถอะไรพวกนี้นะครับผมไม่ได้ว่า ไอ้ที่ผมมาพูดคือของผมอะทำไมมัน อ่ารถขายทำไมลงน้อยจังอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีผมยังไม่ทันได้ลงนะ รถผมขายไปแล้ว ไอ้ผมลงผมก็อายนะเออไอ้เหี้ยรถขายไปแล้วแล้วลงแต่ลงที่ลงเนี่ยลงแบ่งแบ่งปันความรู้กัน นะผมลงแบ่งปันความรู้กันว่าเออผมทำยังไงรถคันนี้มันถึงได้ออกมาแบบนี้หรือว่าอีกหน่อยผมจะทำให้มันละเอียดกว่านี้ว่าผมเริ่มจากตรงไหนเลยดีกว่าเพียงแต่ว่าบางอย่างเนี่ยมันยาวไปผมก็เข้าใจนะ ว่าเดี๋ยวมันจะเบื่อกัน มันจะเบื่อกันผมพยายาม ตัดเป็นช็อตๆมาปึ๊บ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 แล้วก็มาโผล่อีกทีก็คือรถแม่งจบแล้ว แต่ประเด็นก็คือ ผมมานั่งคิดๆเออแม่ง หรือผมจะไปรีวิวตามไอ้นี่ดีคือส่วนใหญ่อะผมต้องตั้งใจออกมาให้มันเป็นว่ารถที่ผมซื้อมาเองผมไปดูเอง ผมคัดมาเองผมชอบเอง นะครับมันไม่ได้แบบว่า ไปไป ไปเอารถแบบ ไปถ่ายแบบรู้จักใครแล้วไปขอเขาถ่ายอะไรอย่างเงี้ยผมทำไม่ทำผมมองแล้วมันไม่น่าจะใช่ อ่า ทำไมผมถึงถึงถึงต้องถ่ายรถรถของผมเอง ความคิดผมเลยนะก็คืออ้าวผมซื้อเองผมเลือกเองเพราะฉะนั้น ถูกผิดเนี่ยแม่งตั้งแต่ผมเลือกแล้ว ถูกไหมอ้าวมามาทำอะไรบ้าง นะครับแล้วบางทีเนี่ยผมก็ไม่ค่อยกล้าถ่ายกับ คือผมเพิ่งเริ่มทำ YouTube ไงผมก็ไม่ค่อยกล้าถ่ายว่า อ่า บางทีผมก็ไม่รู้เจ้าของเขาแม่งโอเคเปล่าแล้วเราไม่รู้ว่าจะจบกับรถคันนั้นไหมส่วนใหญ่ผมจะถ่ายก็เพราะว่ารถผมจบแล้ว หรือว่าคนที่รู้จักกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันก็มันก็เป็นแบบนั้นแล้วบางคนเขาก็ไม่อยากให้ เห็นหน้าเต็นท์เขาหรือว่าอะไรหรือว่ารถบ้านเขาอะไรเงี้ยนะประมาณนี้ผมก็เกรงใจเขาอยู่ระดับหนึ่งด้วยผมยังไม่กล้าด้วยแหละ นะ ก็เลยแจ้งกันตรงนี้หน่อยหนึ่งว่าไอ้รถที่ได้มาส่วนใหญ่ก็ จะเป็นรถรถที่ผมซื้อแล้ว ซื้อเองนะครับ รถที่ผมลงขายถ้าผมลงไปใน YouTube ถ้าผมขาย ผมจะลงว่าปิดการขาย นะครับ ถ้าผมยังไม่ได้ขายผมก็จะบอกว่าผมยังไม่ได้ปิดการขายนะครับ ก็ยังมีราคาแสดงอยู่หรือว่าอะไรพวกนี้ผมยังไม่เปลี่ยนหัวข้อแต่ถ้าผมเปลี่ยนแล้วว่าปิดการขายเข้าใจตรงกันนะว่า ขายไปแล้วรถขายไปแล้วนะครับผมถึงบอกบางที ผมเป็นคนอาศัยว่า ซื้อไวขายไวครับได้นิดหน่อยผมเอาแล้วนะมันก็เลยแบบว่า มานั่งคุยกันก่อนบางคนนะไอ้ห่ารถแมวรถใครมาทำวะอะไรเงี้ยคือส่วนใหญ่ผมจะเอารถผมเองที่ซื้อแล้วนะครับมาทำ นะครับ ก็ไม่มีอะไรวันนี้มามามาประมาณนี้มาบอกว่าเออ บางคนเขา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 ว่าทำไม มึงลงรถน้อยอย่างวะทำไมขายรถ มึงขายยังไงวะรถน้อยคือมันยังไม่ทันได้ลงไง ผมยังไม่ทันได้ลง YouTube บางทีผมตัดคลิปไว้เนี่ยรถมันขายไปแล้วพอขายไปแล้วผมลงมามันก็ไม่มีประโยชน์นึกภาพออกไหม ผมลงไปถ้าคนอื่นใน YouTube เขาดูแล้วเขาอยากได้เพื่อนๆดูแล้วอยากได้ทำไง มันก็เหมือนไปยั่วเขาอะนึกภาพออกไหมผมเลยแบบมันก็มีแต่คลิปที่ว่าเอามาทำ นะแต่อีกหน่อยเนี่ยถ้าผมแบบว่า มองแล้วแบบว่าเออแม่งทำออกมาเร็วลง YouTube ก่อนหรือว่ายังไงอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมคิดนิดนึงผมว่าเหนื่อยอะบอกตรงรถคันหนึ่งไปซื้อ นะ วิ่งไปหาไปดูไปซื้อก็เหนื่อยแล้วกลับมาแม่งผมต้องมานั่งชงรถอีกชงรถเสร็จผมต้องมานั่งถ่ายรูปอีกถ่ายรูปเพื่อจะลงขายเนี่ยแหละถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแล้วต้องมาทำถ้าเกิดผมมาทำ YouTube เพิ่มเนี่ยผมไม่ได้ไม่ได้ว่านะว่าผมขี้เกียจแต่ผมพยายามไง ผมกำลังพยายามหาเครื่องไม้เครื่องมือเพิ่มที่มันแบบจะทำให้ผมรู้สึกง่ายขึ้นแต่ว่าผมก็พยายามจะแบบว่า เออให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดเท่าที่ของตัวผมนะผมจะรู้สึกจะได้ไม่เครียดด้วยเออประมาณนึงแต่ถ้ามองแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันขัดขัดตาพวกเพื่อนๆนะหรือพี่ๆน้องๆในใน YouTube ผมก็ขอโทษด้วยนะ เออผมก็ขอโทษด้วยเพราะว่า มันมันมันเพิ่งเริ่มอะอะไรที่เพิ่งเริ่มผมก็พยายามอะผมก็พยายาม <laughs> เอาอย่างเงี้ยผมตัดต่อผมก็ไม่เป็นผมก็ทำของผมคนเดียวนี่แหละมีเพื่อนเขาลงโปรแกรมให้ YouTube ครั้งแรกเพื่อนก็เป็นคนลงให้นะครับเป็นคนหัดให้ลงให้แล้วก็มาทำ เนี่ยผมก็เริ่มทำมาเรื่อยๆเนี่ยแหละนะก็อาศัยว่า มันรู้สึกว่ามันสนุกอยู่นะครับตอนนี้มันสนุกอยู่นะครับกำลังใจก็มาจากการดูของของของพวกพี่ๆน้องๆใน YouTube เนี่ยแหละครับ นะครับที่ผมทำแล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากทำก็คือ มันแบ่งปันได้เนี่ยว่า นะไอ้รถมือสองเนี่ย เออเราโดนมาก่อนเราเรารู้ว่าเอ้ยมัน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 เป็นยังไงความรู้สึกมันเป็นยังไง แล้วเวลาเราไปหารถเราก็คัดรถมาแล้วระดับหนึ่งนะครับอยากให้ทุกคนได้ในในสิ่งที่มัน เท่าที่ผมดีที่สุดเท่าที่ผมหาได้นี่ผมบอกแล้วเพียงแต่ว่า อ่าตอนเนี้ยมัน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 ถ่ายได้เท่านี้ผมเอามือถือถ่ายนะครับแล้วพยายามทำให้มันแบบว่า ดูมีสีสันขึ้นอะไรเงี้ยก็พยายามแล้วก็ได้ประมาณนี้ก่อนนะอย่าเพิ่งว่ากันนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจกันก่อน นะครับไม่ได้กด ไลค์กดแชร์อะไรผมก็ไม่ได้ว่าหรอกนะครับบางคนก็ อ่าดูเข้ามาดูเนี่ยมียอดคนดูผมผมผมโอเคแล้วนะ ผมถือว่าผมแบบเอออย่างน้อยก็มีคนดูวะจะดูจบไม่จบจะดูตั้งใจดูหรือว่าเปิดผ่านมาโดยบังเอิญเนี่ยผมก็ถือว่าผมโอเคนะผมผมดีใจ นะครับแล้วก็ใครจะกดติดตามอะไรเนี่ยตามสบายเลยจะกดซับตะคงซับไคร้กดกระดิ่งอะไรเนี่ย ตามใจเลยนะครับ นะครับคุณอยากติดตามคุณตามแล้วคุณมองแล้วมันไม่น่าติดตามไอ้เหี้ยนี่มองแล้วแม่งไม่น่าติดตามแล้วแม่งเลอะเทอะ คุณไม่ต้องติดตามเพราะมันเปลืองเปลืองอะไรในโทรศัพท์คุณด้วยนะแต่ถ้าว่าคิดว่าเออไอ้เหี้ยนี่มันยังพอมีมันมันพอแบ่งปันกันไว้ไอ้เหี้ยมันก็มีอะไรที่มันแบบ มันมันมันยังพอแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เออมันยังพอ พอจะแบบ ดูแล้วมันยังแบบอย่างน้อยเออคลายเครียดได้มั่งหรือว่าเออมาเติมความรู้กันหรือแบ่งความรู้กันแชร์กันได้ ก็ตามกันไว้โอเคไม่ไม่ก็ถือว่าผมก็ขอบคุณนะ อืมก็ขอบคุณแต่ก็คนที่ไม่ได้ตามหรือผ่านมาดูเฉยๆผมก็ขอบคุณนะ คลิปนี้จะแจ้งไว้ประมาณนี้ครับคือรถที่ถ่ายเป็นรถผมเอง ซื้อแล้ว ตอนนี้นะครับซื้อแล้วถึงได้ถ่าย นะครับแล้วก็ ก็จะพยายามทำให้มันดีกว่านี้นะครับให้มันมันมันกระชับขึ้นแล้วมีลูกเล่นหรือให้พวก ดูกันแล้วกันไม่เบื่ออะไรประมาณนี้ก่อนแต่ตอนนี้มันทำได้เท่านี้นะครับก็ขอประมาณประมาณนี้ก่อนเนาะ ครับผมวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะ สวัสดีครับนาโนโอเคครับ